ว้าย แม่งเขามาในเฮือนได้ยังไงบ้านี่ โอ้ย ตั๊กแตนโม่จีนติให้แม่นหยังเนี่ย แม่งน้ำฝนติ โอ้เขามาแดงไดเธอจ๋า ต้องออกไปทางนอกเด้เธอ มาอยู่เฮือนคน ซิดนี่สิกัดเธอเด้ โอ้คันซิดนี่เห็นนี่เธอตะปบเธอเลยเด้นี่ไปไปไปออกไปทางนอก สาวตุ่มสิปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ อากาศมันร้อนเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ สาวตุ่มก็เลยเปิดหน้าต่างนอน ห้องนอนอยู่ใกล้ กกไม้บ้านี่ เธอเขามาเซยเลยแม่ อ๋อ ก้าวขาหนีให้มันทันเด้อสาวตุ่มสิเอา ไม้มาต่อยเจ้า บ่ตีดอกสิต่อยแล้วก็สิเอาออกไปทางนอก ห่วย ซิดนีย์มาเด้อเด้แมวแมว แมวมาเบิ่งเตื้อซิดนีย์นี่แมงหยังมาเบิ่ง เออมาเบิ่งซิดนีย์มาเบิ่ง ตัวบักใหญ่นึงเด้ อันเนี้ยมาเบิ่งเตื้อล่ะ ตัวใกล้สิซ้ำซิดนีย์แล้วเด้มาเบิ่งเตื้อล่ะ โอ้ เออมาเบิ่งมาเบิ่งอยู่คือเฮือนนี่ มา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 ลง มาเบิ่งซิดนี่แม่งหยังนี่ นี่เด้เห็นบ่นี่นี่นี่ยังทั้งนี่ลูก ตั๊กแตน โอ้ย ตั๊กแตนคือแม่นแม่งน้ำฝนคือแม่นอีหยังเลยพี่น้องสวิตเซอร์แลนด์ก็มีเด้อสวิตเซอร์แลนด์ก็มีเด้อตัวบักใหญ่เลย ใส่หัวคิดว่าสิออกจังไดแม่นบ่ ไปไป ต้องเอาออกไปปล่อยข้างนอก โอ้ยางเสยเลยไหม โอ้เขาไม่เป็นจังหน่อยไปจีนี่ มา เปิดหน้าต่างบ่ได้เปิดเข้ามาเลย สิงสาราสัตว์อยู่เฮือนนี่ มีเบิดทุกอย่างว่าสาวตุ่มบ่เฮ็ดหยังเธอ คือมันคือตั๊กแตนแท้ เอาไม้มาต่อย เดี๋ยว เธอสิไปที่ไหนสิ อ๋อ เธอมาเก็บกินแมงบ่ได้เพราะว่ายุงเข้ามาในห้อง บัดนี้ มันมาติดอันใยแมงมุมเนาะ ป่านนี้เธอก็เก็บกิน อ่ายุง แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้พักอาศัยอยู่นี่บ่ได้ดอกเธอจ๋า เธอต้องออกไปทางนอก เธอต้องไปอยู่ในกกไม้ไปหากินของเธอ เขามาอยู่ในเฮือน แมวซิดนี่สิตะปบเธอบ่แม่นหยังดอกเรื่องของเรื่องน่ะ ไปไปไปออกออกมา โอ้ยตัวบักใหญ่เลยเด้พี่น้อง ซินี่เห็นไหมลูก ซินี่เห็นไหมนี่ดูดู ซินี่เห็นไหม เรียนแล้วเธอย่าน เออซิดนี่ย่าน ซิดนี่ย่านแม่งแต่ว่าแม่งบ่ย่านซิดนี่เด้แม่งบ่ย่านไผเด้ ย่างเซยแม่ สิเอาไม้มาต่อยเธอออก ซิดนี่มาเอาไว้มาเอาไม้มา โอ้ยตัวบักใหญ่เลย